เร็วกว่านึง พอด พอดกินสเต็กไหมครับ ส่งผมพอด ระวังหัวมงอ่ะ ระวังหัวมงอ่ะ
เอาอะไรเอาเหล้าขาว
ไปกินสเต็ก
นะ
ลีโอขวดหนึ่ง
ไม่มี
ไปกินสเต็กไป ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยจ้า เมื่อกี้กำลังจะหลับเหมือนไม่หลับ เร็วนั่นนั่น
น้องฟอสหัวโขกโคกกันลูก
พอครับ
บอยเนี่ยนะได้ไหม
เมื่อกี้เหมือนจะหลับไม่หลับ
ไหนไหนเนี่ย
ใครมาพอดพอดใครมาพอด อะไรอ่ะ อะไร
ไม่เอาอ่ะ
อะไรอ่ะอะไร อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไหนไหนเปาไปไหนวะไอเปาไปไหนวะไอเปาไปไหนวะ ไอเปาไปไหนวะ อ่ะร้องเพลงให้ปู่ฟังหน่อยดิพอดร้องเพลงดิ
ทำเพลงเป็นป่ะ
ร้องเพลงให้ปู่ร้องเพลงเป็นป่ะ
อย่าให้ครูฟังเลยเหรอ ร้องใหม่เหรอลูกสปาเกตตี้อบชีสแต่ที่พิซซ่าฮัทชอบ อร่อยมาก
อบชีสเหรอ
มาแม่มานี่มาหม่ำเนี่ย นั่งไหนมานั่งเนี่ย
ไม่มีใครสนใจเลย
มัมมัมเร็วมัมมัม
อะไรอ่ะอยู่ก็ร้องอ่ะ
น้องเร็วมามัมให้กล่องนี่เร็วอ่ะ
ไม่มีใครสนใจ
ถือ
ง่วงนอนใช่ไหม
กินดับ ห้องนอน
ง่วงนอน
มาเร็วเร็ว มาหาแม่มา อืม มีหมูด้วยมีหมูด้วยหมูตัวใหญ่หมูตัวใหญ่ เดี๋ยวแม่ให้ช่วยไปเลี้ยงนะ ตัวละสี่กัน ไหนชิ้นเรื่อง
ง่วงนอนนู่นนะ
เออ
เมื่อกี้เหมือนจะหลับ
เอาลงมาเข้าเอาลง มีตายไม่ทำรักคุณนี่ ไม่ร้อง ไม่ร้อง ดูไก่บ้างดูไก่บ้างแม่ไปไหนดู